มาการันตีครับ อันนี้แหละ ขนาดมาแม่งยังมาแบบเงียบๆอ่ะคิดดู หุ่นตัวแรกของซีรีส์ Victory ก็ต้องเป็น Victory Gundam cost สาย ฟ้า cost 600 status โอ้โคตร balance เลย แต่ค่ากันฟันโคตรน้อย status เหมือนพวกหุ่นบินทั่วไปโดยเฉลี่ยเลย Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะหมดตัวไปกับหุ่นในซีรีส์ Crossbone เมื่อปลายปีที่ผ่านมามาจนถึงปีใหม่ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป หลังจากที่ได้ลงหุ่นภาค Formula พร้อมกับ Crossbone ไปเป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ครบทุกตัว ตอนนี้ก็ได้มีการเปิดศักราชของหุ่นภาค Victory เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องรีรออะไรอีกแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากหุ่นที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะประจำภาคอย่าง Victory Gundam ตั้งแต่ช่วงยุค UC 0120 เป็นต้นมา เราก็ได้เห็นถึงความอ่อนแอลงของกองทัพสหพันธ์โลกอย่างเห็นได้ชัด จึงทำให้กลุ่มพันธมิตรทางทหารอย่างลีกมิลิเทีย ได้มีการพัฒนา mobile suit เป็นของตัวเอง เพื่อที่จะตอบโต้การลุกรานของซันสกาโดย mobile suit ตัวนั้นก็ยังเป็นกันดั้มเพื่อที่จะนำตำนานของยอด mobile suit ในอดีตอย่างกันดั้มมาเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวในการก่อกบฏ โดยมี codename ว่า Victory Type ที่ได้มีการปรับฟังก์ชันความอเนกประสงค์ที่เคยมีในกันดั้มรุ่นก่อนๆทำให้สามารถซ่อมบำรุงและเปลี่ยนอุปกรณ์ได้โดยใช้ทั้งทรัพยากรและบุคลากรที่น้อยลง และยังทำระบบให้มีความเป็นกองโจรมากขึ้น จนออกมาเป็น Victory Gundam ที่จะประกอบไปด้วย Core Fighter ซึ่งเป็นแกนหลัก และก็ยังประกอบโซนหัวไปด้วย Top Limb ซึ่งเป็นส่วนบนของลำตัว และ Bottom Limb ที่เป็นส่วนล่างของลำตัว นอกจากนั้นตัวหุ่นก็ยังมีความสามารถในการบินที่เยี่ยมด้วยเทคโนโลยี Minovsky Flight ซึ่ง Victory Gundam ก็จะเป็นหุ่นที่ถูกผลิตออกมาจำนวนมาก แล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นหุ่นประจำตัวของอุโซเอวินในช่วงแรกๆสำหรับ Victory Gundam ที่มีในเกมเป็นหุ่น 3 ดาว มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 600 สายฟ้า เราก็มาดูกันว่าตัวหุ่นนั้นจะมีอาวุธและก็ความสามารถอะไรบ้าง อาวุธแรก Beam Rifle เป็นแบบ E-Pack มีทั้งหมด 7 นัด ก็จะเป็น beam นัดเดียว stun อย่างต่อมา Beam Saber สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ที แล้วก็อย่างต่อมา Vulcan มีทั้งหมด 30 นัด ถ้ายิงโดนครึ่งชุด 15 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา Beam Rifle แบบยิงรัว เวลายิงออกไปทีหนึ่งก็จะยิงออกไปทั้งหมด 2 นัด ถ้ายิงโดนครบ 4 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา missile pod ตรงส่วนขามีทั้งหมด 8 นัด เวลาที่ยิงออกไปก็จะนิ่งอยู่กับที่ ขอแค่โดนนัดใดนัดหนึ่งก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา Beam Saber คู่แต่ไม่ได้เอามาฟัน เพราะว่าเป็นอาวุธปาได้ ซึ่งก็เหมือนกับอาวุธบูมเมอแรงก็คือ เวลาที่ปาออกไปก็จะนิ่งอยู่กับที่ ก็จะลอยไปตามมุมกล้องที่เราหัน และถ้าหากปาโดนศัตรูก็จะสามารถ stun ได้ แล้วก็สามารถปาได้ในเวลาที่อยู่ในโหมด Flight System เช่นเดียวกัน แล้วก็อาวุธอย่างสุดท้าย Beam Shield เวลาที่หยิบออกมาก็สามารถป้องกันอาวุธยิงได้ เป็นอาวุธระยะประชิดสามารถตบได้หนึ่งที ซึ่งถ้าหากเราตบตอนที่ศัตรูนั้นใช้อาวุธระยะประชิดโจมตีใส่เราก็สามารถบังคับให้ศัตรูนั้นล้มได้เลยทันที ไม่นับรวม Heavy Attack ซึ่งถ้าหากตัวโล่ใช้งานครบตามเวลาที่กำหนดหรือว่าพังลงก่อนก็จะต้องรอ cooldown ใหม่ถึงจะสามารถกลับมาใช้งานอีกรอบหนึ่งได้ ทีนี้ก็หมดแล้วครับอาวุธที่มีทั้งหมดของตัวหุ่น ในด้านสกิลก็และด้วยความที่เป็นหุ่น high-end มันก็จะมีสกิลคล้ายๆ พวกคอสูงๆหน่อย ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก ยกเว้นเพียงแต่ว่ามีสกิล Flap Booster ที่สามารถกดลอยตัวในขณะที่พุ่งเพื่อทำให้ตัวหุ่นนั้นพุ่งขึ้นไปได้ ตัวหุ่นก็ยังมีสกิล Minovsky Flight System แบบเดียวกับของคุซี่ก็คือ สามารถกด touchpad เพื่อเข้าสู่ Flight Mode ได้ โดยที่ระหว่างเปิดโหมดนี้นั้นก็จะไม่มีการกิน boost ใดๆ แล้วก็ยังลดปริมาณการกิน boost ในตอนที่เราเริ่มพุ่งหรือว่ากำลังพุ่ง ซึ่งก็จะลด damage ที่ได้รับ แล้วก็แน่นอนในขณะที่เราอยู่กลางอากาศก็จะสามารถเคลื่อนที่แล้วก็ fly ไปตามทิศทางได้ทั้งหมด ซึ่งสกิลนี้ก็สามารถใช้ในเวลาที่อยู่ใต้น้ำได้ด้วย ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็จะเป็น combo ดาบธรรมดาธรรมดาฟัน 3 ฮิต แม้ว่าจะเป็นการเปิดศักราชสำหรับหุ่นภาคใหม่อย่างภาค Victory ซึ่งการที่มันให้มาอยู่ในคอร์ส600นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันสำหรับห้องคอร์ส600 หลังจากที่ไม่ได้อัพหุ่นในคอร์สนี้มานาน Victory Gundam ในเกมเนี้ยอาวุธมันอาจจะไม่ได้มีแบบว่าความแปลกใหม่อะไรมาก และก็อาจจะไม่ได้เวอร์ถึงขนาดที่ทำให้แต่ละส่วนนั้นสามารถพุ่งไปชนเหมือนในการ์ตูนได้ขนาดนั้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบางอาวุธที่มาแบบเหนือความคาดหมายอย่างเช่น missile pod ที่ในเรื่องอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมาก ในเกมก็อุตส่าห์ติดมาให้ หรือที่ผิดคาดมากที่สุดคือ beam saber ที่เอามาปาเป็นบูมเมอแรงอย่างกับเดตินี่นั่นแหละ แต่ตัวเกมก็พยายามทำให้มันแตกต่าง โดยการที่ยังทั้งสกิล Flap Booster ที่ทำให้บินพุ่งขึ้นได้ แล้วก็มี Minovsky Flight ที่เหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนพวกหุ่นจำพวกตระกูลคุซซี่เพเนหรือว่าไบแลนทั้งหลาย หรือก็คือตัวเนี้ยก็เป็นหุ่นตัวแรกของเกมที่มีทั้ง2สกิลเนี้ยให้ใช้ควบคู่เป็นตัวแรกในเกมไปเลยสรุปก็คือ Victory ตัวเนี้ยในด้าน gameplay ความแปลกใหม่หรือว่าความว้าวอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากแถมยังมีเพียงแค่การเอาพวก2สกิลสำหรับบินแบบจำเป็นมารวมให้เฉยๆแต่ถ้าในด้านความสามารถโดยรวมก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเอาเปรียบหุ่นในห้องคอร์ส600 หลายๆตัวได้อยู่พอสมควรด้วยความที่อาวุธก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยาก สามารถจะเล่นแบบบินยิงปกติ หรือกลางอากาศก็ได้ เป็นการประเดิม gameplay ที่อาจจะไม่ได้ติดกรอบอยู่กับการที่ใช้แต่ Flap Booster หรือว่า Flight System อีกต่อไปนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าสำหรับ Victory Gundam นั้นจะสามารถยืนหยัดเพื่อชัยชนะได้ไหม ก็ไปดูเลยดีกว่าครับ ดีครับผมคุณเอามันเอามารอกันน้ำเองแล้วป่ะ ไม่ก็ปกติมันไม่ได้เสียงอะไรเป็นมันไม่ได้เสียงพิเศษอะไรนะ ไม่โดน อันนั้นใครอ่ะหัวมือมาร์คทีเหรอ ไป ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจอุ้ย โดนซะ ปาบปาบ ทำไมพี่ต้องถอยมาวะ <laughs> อุตส่าห์จะไม่ฟันแล้วนะ แต่ปามีดให้มันจบไม่ใช่อะไร โอ้ยตายตายตายบิดพี่มีให้ยิงก็ไม่ยิงพี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อก็ถูกแล้วนี่ว่ะ อืม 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 เอา จบไปแล้วอ่ะ ไม่ตายอีกโอ้โหกูตายลำเต็มคอมโบแล้วนั่นแหละ เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะใครยิงกู แต่เอ๋ แต่เอ๋ <laughs> ยิงแบบแหลกๆด้วยอะ คีฮาทู โดนวะไม่โดน โอ๊ย ออกปาแบบงงๆอ๋อไม่ให้งง แฟบบูเตอร์ช่วยอะ ไม่โดน ไอ้เหลืองแม่งมาแล้วครับกูถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวโดนแม่งลอยฟรีไม่ใช่อะไร ตายเลยวะ กูจะยิงได้ไหมเนี่ยเอาแม่งอยู่ข้างหลังกูนี่วะก็ว่าอยู่ว่าทำไมเลือดกูหาย ยิงสวย ไอ้เหี้ยนี่มึงก็เนียนเลยเนาะแป๊บหนึ่ง เอา ถอยดีกว่ามาข้างหลังละ พวกหุ่นสปาร์ในเทคข้างในมันยุคอะไรอ่ะเป็นของ1020จริงไหม ก็ทรงหลังจากช่วงหลังจากปี12เป็นต้นมามันก็จะคล้ายๆกันแล้วครับแต่แค่แบบว่าบริษัทที่ทำมันก็จะ เปลี่ยนไปบ้าง โย้ยเฮียแม่งผ่อนเร็วมา โดน ชิบหายบูทหมด ปามีด โอ้ย <laughs> แม่งก็ถูกอี ใครวะ เนี่ยไอ้เฮียนี่ก็ไม่มีใครเก็บสักทีนะฮะ กูใช่ไหม รอแป๊บนึงนั่งนี่ไปก่อน ช่วยกูไหมไม่มี กิ้ง ไม่กิ้งขอบคุณเอ้าไม่ติดโล่อีก แรงกันน้ำใจมากเลยพวกเรา แค่เนี้ยทำอะไรให้ยากเย็นอ่ะ เผาบ้านมัน อ๋อ มันติดนี่ขา วีกันดั้มอยู่ในโปรเจกต์ฟอร์มูล่าเปล่า เหมือนจะไม่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ผมจำได้ลางๆว่าไม่มันน่าจะแยกออกมาเลย เพราะว่า Victory มันจะใช้วิทยาการของพวก ไอ เดียวกับพวกแฟนทอมอะ แต่แฟนทอมมันน่าจะหลุดแล้วป่ะไม่แน่ใจ ไม่จริงด้วย โอ้ย มีรัวแล้วอุ่นใจ ตกใจนึกว่าแม่งอยู่ข้างหลัง เอาลุมใส่กูคนเดียวซะด้วย สวย แต่เลือดกูหายไปตั้งเยอะกว่าจะยิงให้ <laughs> โดนด้วย โดนได้ยังไง ใครอยู่ข้างบนอีกวะ เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอ <laughs> คนเรา ก็ตอนแรกเห็นสู้ได้ ตันเอา ความธรรมดาแล้วกัน Formula ที่เหลือยาวไปถึงตอนนี้ก็มีแค่ X0 แต่ยุคนั้นมันไม่ได้มันโดดไม่กันมากแล้ว แอะ <laughs> วิทยาการมันไม่ต่างกันมากอะแต่ถ้าถามว่า Victory มันโดดจากพวก Formula ไหมก็เริ่มโดดออกมาแล้วครับ ใครออกไปวะอ๋อ 01 ไม่น่าเลยนะเพื่อนถือว่าแบบได้หุ่นชิวๆมาเล่นอีกตัวหนึ่งในดีอ่ะ